สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเรชซิ่ง ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์แล้วก็ ช่องสมชัยเรชซิ่งครับผม มีสองช่องครับ คลิปนี้จะเป็นการ ตัดจะสตาร์ทแล้วก็ดูดูแถบ ดูแถบแม่เหล็กดูระ ระบบ ไฟว่าไฟมันตรงไหมครับ ไฟจุดระเบิดมันได้มันได้หรือเปล่า เค อาร์ ใบพัดใส่กล่องแดดครับ จะมา สาธิตให้ดูคลิปนี้ว่า ไฟมันระบบไฟมันได้ไหมเสียงมันได้ไหมครับผม เพราะว่าถ้าระบบไฟไฟไม่ได้ไฟจุดระเบิดไม่ได้เนี่ยโอกาสที่รถจะพังมันมีเยอะครับ หรือไม่ก็บิดไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ดี ถ้าแก่เกินไปแบบนี้ครับ แบบเนี้ยถ้าแก่เกินไป มาถึงประมาณเนี้ย ก็จะ ทำให้ลูกวิ่งยาวๆนี่ซัดยาวๆแรงๆนี่ลูกสูบทะลุได้เลยครับ จะให้ดีต้องอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงกลางนี่ก็คือจังหวะจุดระเบิดครับ ห่างจาก ศูนย์ไตเบิร์นบนประมาณหนึ่งเซนติเมตรหรือว่าสิบสองมิล ครับนี่คือนี่คือศูนย์ไตบนครับผม เนี่ย อันแรกที่ต้องเกียร์ไว้เพราะว่า มันได้เชื่อมแถบ เชื่อมแถบแม่เหล็ก มันก็เลยปิดปิดปิดรูที่เป็นตัวทีครับผม ปิด mark ตัวทีไว้ก็เลย เจียไว้ ทำเป็น mark ไว้ว่าเออตัวนี้คือศูนย์ไตบนตัวที ตัวมาก็เป็นตัว F ครับ ตัว F คือจังหวะจุดระเบิด ของลูกสูบลูกสูบ จังหวะจุดระเบิดของหัวเทียนต้องอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ครับผมกล่องแดดเดิมๆครับผมไม่ใช่กล่องโม เค อาร์ ใบพัดใส่กล่องโมครับผม ตอนนี้ก็คือต่อทำเรียบร้อยแล้วสตาร์ทได้ปกติ บิดติดมือปกติครับนี่ไงให้ให้ดูว่านี่คือกล่องโมครับผม กล่องแดดเดิมๆโมครับ ไม่ใช่กล่องไม่ใช่กล่องโม กล่องแดดเดิมๆ แต่ใส่ มา แปลงใส่ เค อาร์ ใบพัด ที่ไม่มีกล่องครับ ทำให้เป็นกล่องแดดมันรถมันก็จะวิ่งดีขึ้นครับวิ่งเร็วขึ้นดีขึ้นแรงขึ้นครับผม คลิปที่คลิปที่แล้วก็ สาธิตว่าเออทำยังไงยังไง แถบทำยังไงแบบไหนก็ กลับไปดูย้อนหลังได้ครับ คราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงครับผมดูแถบ ดูมันจะมีเครื่องมือพิเศษครับผมตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า timing light ครับ เป็นเครื่องมือพิเศษ เป็นตัวจับจังหวะการจุดระเบิดของหัวเทียนว่ามันจุดระเบิดถูกที่ไหม ถูกองศาหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ทำไม่ได้ทำยากครับ ทำแล้วก็อาจจะรถจะพังได้ในทีหลังครับ แต่ถ้าเรามีจับตัวนี้คือมันจะให้ความแม่นแน่นอน ว่าเราทำถูกต้อง เราทำแถบทำไฟให้มันตรงพอดีครับ เชิญฟังเสียงได้เลยครับผม แล้วก็จะยิงให้ดูแถบด้วย อัมมาสตาร์ทให้พอนะ เราจะให้ลูกมาสตาร์ทให้ฟัง ไม่ไม่ ผมก็จะยิงแถบแม่เหล็กให้ดูครับผม บิดหน่อยนะลูก บิดหน่อย เนี่ยครับผม พอเวลายิงไปเราจะจะเห็นเลยครับว่า จังหวะเดินเบามัน มันจะอยู่ตรงตรง mark ตัว F พอดีเลยครับ มันจะเห็นเลยว่าเออจังหวะไฟพอดีเป๊ะ ถึงไม่เป๊ะก็ใกล้เคียงที่สุดครับ ให้ใกล้เคียงที่สุด เดี๋ยวยังไม่แสดงไม่บิดครับ เดี๋ยวจะบิดให้ฟัง เติมน้ำมันก่อนเพราะว่า นี่ยังไม่ได้ใส่ถังเลยครับ น้ำมันก็ใส่ เอากรอกก่อน เดี๋ยวจะบิดให้ฟังครับผม น้ำมันหมดครับผม น้ำมันลงไม่ดี เพราะอาการการใส่แบบนี้มันก็ต้อง มันต้องมีรูรู ต้องมีอากาศเข้าครับ น้ำมันถึงจะลงได้ดี ถ้าปิดไว้มันก็ไม่ลง ถ้าปิดเลยมันก็ไม่ลงครับ สตาร์ทพอ ไม่ต้องใส่ ครับผมก็แสดง ให้ดูแล้วครับผมว่า ระบบไฟเป๊ะพอดีเลยครับผม อย่างนี้วิ่งดีครับแล้วก็ไม่พังด้วย มีแบบ ใครอยากรู้หรือว่าอยากสอบถามก็คอมเมนต์เม้นใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวกลับมาตอบให้ครับผม หรือจะดูคลิปย้อนหลังก็ได้คันนี้เป็นคันที่สองครับผมที่ ทำครับผมทำให้ดูครับคันแรกก็เป็น เค อาร์ แปลงเป็น เค อาร์ มา สีแดงครับคันนี้เป็น วิกเตอร์ครับสีน้ำเงิน เพื่อนกันครับใบพัดเหมือนกัน ทำแล้วก็ ติดใจก็เลย เอ่อวิ่งวิ่งดีคันคันที่ทำไปที่แล้ววิ่งดี ก็เลยตามเพื่อนมาอีกคันหนึ่งครับผม ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปก็ ยังไม่รู้ว่าจะ จะเอาคลิปอะไรลงมาลงครับผมเพราะว่า ถ้ามีความคิดดีๆที่เห็นแล้วว่าเห็นประโยชน์เป็นประโยชน์แก่ คนดูเป็นประโยชน์แก่ เพื่อนๆน้องๆหรือว่าช่างด้วยกันครับผม ก็จะลงไว้ครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ